สวัสดีค่ะทุกคน เราอยู่ทางนี้เนี่ยฮะ แน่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  ค่ะ ของเรานะคะก็คือ composition ค่ะ composition font color นะคะอ่า composition chart เนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ของการนำเสนอที่มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าพนักงานทุกระดับในองค์กรเนี่ย เช่นพนักงานขายเขาต้องใช้ทักษะเนี้ยในการนำเสนอขั้นตอนการขายเนี่ยไม่ว่าการนำเสนอเพื่อแนะนำองค์กรต่างๆ หรือว่าเพื่อแนะนำลักษณะของสินค้าหรือว่าประโยชน์ของสินค้าและบริการนะคะ รวมไปถึงการสาธิตการใช้ด้วย นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอมายังภายใต้องค์กรเพื่อชี้แจงข้อมูลข่าวสาร หรือว่าขอความร่วมมือโครงการต่างๆค่ะ หลักขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ก็คือการดึงดูดความสนใจโดยการออกแบบสิ่งที่ปรากฏต่อสายตานั้นเนี่ยชวนมองและมีความสบายตาสบายใจเมื่อได้มองนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกองค์ประกอบต่างๆเนี่ยเช่นสีพื้นแบบสีแล้วก็ขนาดของตัวอักษรเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ความชัดเจน และความกระชับของเนื้อหาเนี่ยส่วนที่เป็นข้อความสั้นๆเนี่ยแต่ได้ใจความชัดเจนเนี่ยส่วนที่เป็นประกอบเอ่อเป็นภาพประกอบก็มีส่วนสัมผัสอย่างสร้างสรรค์เนี่ยอันนี้ก็สื่อความหมายได้เหมือนกันนะคะ สรุปแล้วเนี่ยหลักๆเลยเน้นการนำเสนอก็คือการจัดวางสีฟอนต์แล้วก็ข้อมูลนะคะ มาที่การจัดวางผลงานข้อมูลในสไลด์หรือว่าชาร์ตงานนะคะ การนำเสนอสไลด์แบบงานเนี่ยก็คือการนำเสนอผลงานสไลด์จะแยกข้อมูลเป็นส่วนๆนะคะ เรียงลำดับจากความสำคัญของข้อมูล ส่วนรูปเนี่ยก็จะมีการจัดวางให้มากมายดังนี้ค่ะ ดูได้ตามรูปภาพที่เราให้เลยนะคะ ส่วนการนำเสนอผลงานรูปแบบของชาร์ตงานเนี่ยก็คือการนำเสนอรูปแบบชาร์ตงานจะมีลักษณะต่างออกไปก็คือ ข้อมูลเนี่ยจะถูกอัดแน่นอยู่ในแผ่นเดียว เรียงลำดับจากใหญ่นะคะ ไปถึงเล็กเป็นต้นค่ะ มาที่การจัดสีในสไลด์หรือว่าชาร์ตงานนะคะ การใช้ทฤษฎีของสีเนี่ยเลือกใช้ทฤษฎีเป็นตัวนำในการตกแต่งสไลด์ในหน้าที่น่าสนใจนะคะ ได้แก่วงล้อสีหรือว่าหลักการ หกสิบ สามสิบ นั่นเองค่ะ การเลือกโทนสีนะคะ ก็จะมีสี earth tone สีโทนเดียว หรือว่าจะเป็นสีตรงข้ามกัน หรือไม่ก็จะเป็นสีโทนเนื้อหาของข้อมูลนั่นเองค่ะ แล้วก็มาการเลือกฟอนต์นะคะ การเลือกใช้ฟอนต์เนี่ยมีลักษณะอยู่สามข้อค่ะ ได้แก่ห้ามใช้หลายตระกูล ห้ามใช้ฟอนต์หลายตระกูล แล้วก็ใช้ขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ได้ หรือว่าเลือกฟอนต์ใช้ให้เข้ากับงานนั่นเองค่ะ ค่ะ ของเราก็จบแล้วนะคะ แล้วก็จะไปต่อกัน อี พี หน้านะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมต่างๆในการจัดงานหรือว่าสไลด์ present รอชม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ